สวัสดีครับผม ผมจะมา เล่นเกมนี้ครับ คือเกมวินเนียลาสสาเหตุที่ผมเล่นได้ เพราะว่าผมมีแอปนี้ มันจะมีลักษณะแอปนี้นะครับ ทุกคนไปโหลดได้เลยครับ ถ้าใคร ทำคลิปน่ะ ก็สามารถทำคลิปได้แอปนี้ได้ครับ ถ้าใครอยากทำคลิปก็ โหลดแอปนี้แล้วก็ทำคลิปเล่นตัวเองเล่นเกมได้เลยครับ แนะนำเลยนะครับ เกมนี้ครับไม่ใช่ไม่ใช่เกมแอปนี้ครับวันนี้เราจะมาเล่นเกมนี้ชื่อว่า Vinyl Last กันครับ โอเคครับทุกคน พอดีได้เออทุกคนได้ยินเสียงอะไรแบบไหมครับ พอดีว่า พอดีน้องเขาน้องผมอะครับเขาชื่อว่าอูนครับพอดีเขาเล่นดูมือถืออยู่ครับ เขาเล่นมือถืออยู่ครับอยู่ห้องกับผมครับ นี่ว่าจะได้อะไร โอ้โห โอ้โหนี่ดีดีโอเค ดีดีดี วันนี้เราจะมาเล่นด่านนี้แล้วกัน ที่มันมีด่านเนี่ยเนี่ยครับ เดี๋ยวผมเล่นแพ้อันนี้คืออีเวนต์ใหม่ โอเคอีเวนต์นี้เราอย่าเพิ่งเล่นเราเล่นไหนก่อน ครับ เราจะเล่นกันแล้วนะครับ โอเคครับ นี่มันมี skill นี้ด้วย ผมผมไปผมไปรู้มาว่ามันคือวินเนียน baby baby จริงๆครับใส่ชุด baby แล้วก็ใส่กางเกงใน baby ด้วยครับ นี่คือมันหมวกอะ ดูมันเหมือนกางเกงในมากกว่า ก็เป็นหมวกแต่ทำไมมันเหมือนกางเกงในผสมกับ วงกลมนั่นน่ะเออสีวงกลมนั่นนะครับเหมือนหมวกเลยอะ ที่มันกลายไปเป็นกางเกงใน หรือ กางเกงในเด็กหรือกางเกงในพ่อ baby ก็ได้เบบี้เนียน baby ไม่รู้กางเกงในใคร แต่ผมว่านะมันมันน่าจะไม่มีโอกาสเป็นกางเกงในแหละ ผมว่านะ มันมีอะไรมันเหมือนวันคริสต์มาสไหน ไม่ใช่วันคริสต์มาสวันสมัยก่อนในในฝรั่งอะที่มันจะมีหิมะเขาจะใส่หมวกแบบนี้นี่น่าจะไม่ใช่ น่าจะไม่ใช่กางเกงในอยู่ โอเคเล่นกันต่อครับ โอเค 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 อันนี้ชื่อว่ารายผมตั้งรายการใหม่ชื่อว่ารายการแมวโชว์เกมเมอร์ แต่ไม่ใช่เกมเมอร์เต็มตัวนะแค่มาเล่นเกมเฉยๆให้ท่านผู้ชมดูครับ โอเค กระโดด กระโดด กระโดดจ้า ก็บอกว่า โอเคครับ โอเค เราจะไปกันแล้วครับ โอเค ตอนนี้ไม่ถึงด่านนี้แล้ว ตอนนี้ ตอนนี้ โอ้ย ทำไงโอ้ย กลิ้งกลิ้ง กลิ้งกลิ้งก่อนเกินไป โอ้ยไปเลย
รวมซีรีส์ไทยจากค่ายดัง
โฆษณาโฆษณา
พร้อมเสิร์ฟอย่างจุใจ
โฆษณา โอเค โอเค แพ้แล้วนะ เล่นอะไรกันดีนะ จะเล่นด้านไหนดี โอเค เดี๋ยวเรา ได้ของเปล่านะ ขอดูดิสิ ได้แล้ว ก็ได้เลย โอเค นี่ก็มืดแล้วผมอย่างนั้นผมเล่นแค่นี้ก่อนละกัน พอดีว่าก็เหนื่อยแล้วล่ะ แต่ค่อยขอเล่นตอนเช้าครับวิเนียนรัส